เรามาบวงสรวง มหาเทพมหาเทวี หรือพระโพธิสัตว์หรือเทวดาต่างๆเราจะต้องเข้าใจว่า เราบวงสรวงนั้นคืออะไร เราจะต้องตั้งฐานจิตให้ถูก ถ้าเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ สิ่งที่ทำนั้นก็เกิดผลหรือประโยชน์ได้น้อย ถ้าเราทำการสิ่งใดทำด้วยความเข้าใจสิ่งนั้นก็จะเกิดประโยชน์มาก การบวงสรวงก็คือการแสดงความกตัญญู สำนึกบุญคุณ ระลึกถึง คำนึงถึงความดีความชอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ และก็เป็นการน้อมจิตน้อมใจของเราให้เข้าถึงสรณะเป็นหนึ่งเดียว และก็เป็นการแถลงความเป็นจริงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ บอกรายละเอียดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ ที่เรากำลังไหว้บูชาบวงสรวง อย่างเช่นเราไหว้องค์พ่อพรหมเราก็ต้องรู้ว่าองค์พ่อพรหมคืออะไรเป็นอย่างไร และท่านมีคุณธรรมอะไรถึงได้เป็นพระพรหมอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการบวงสรวงเราก็จะเห็นว่าคณาจารย์หรือผู้ประกอบพิธีก็จะมีการกล่าวโองการ ที่ว่ากล่าวโองการนั่นแหละก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆหรือสรณะที่เราไหว้นั้นๆน่ะท่านคุณธรรมท่านเป็นอย่างไรท่านมีวิถีการปฏิบัติเช่นละเช่นใดและเราก็มาตั้งปณิธานที่จะเจริญรอยตามท่าน อย่างนี้เป็นต้น วันนี้ที่สวนพุทธเทวสันติธรรม ก็เป็นการไหว้บวงสรวงประจำเดือนมีการไหว้มหาเทพมหาเทวีองค์เทพทุกท่านพระโพธิสัตว์ทุกองค์เทวดาทั้งหลายและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์ เราไหว้องค์เทพ องค์เทพคืออะไรกันแน่เราต้องเข้าใจว่า เทพแปลว่าพลังในธรรมชาติ ซึ่งเราสมมุติขึ้นมาเองว่า มีรูปร่างอย่างนั้นอย่างนั้นเพื่อแสดงถึงนิมิตหมายว่า เป็นพลังตรงนั้นเพื่อให้เราได้จดจำถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะจดจำกันยังไง ยกตัวอย่างองค์พ่อพรหม ก็จะต้องมีการสร้างรูปอย่างนี้ก็คือว่ามีหน้าสีหน้าก็เป็นนิมิตหมายว่าพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้นี่ ก็จะเป็นการบ่งบอก ถึงว่าสิ่งเนี้ยคือองค์พ่อพรหมถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเอ๊ะ ถ้าหากว่าพระพรหมคือจะเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้ คณาจารย์แล้วก็ศิษย์ทั้งหลาย ก็พากันไหว้ครู ทำไมเราต้องไหว้ครูด้วย ก็เพราะว่า สิ่งที่เราประกอบพิธีกรรมได้นี้ หรือเราเข้าใจเข้าถึง องค์เทพหรือเทวเทวดานี้ ก็เพราะว่าครูเป็นผู้สั่งสอนศิลปศาสตร์ทั้งความรู้ทั้งวิทยาต่างๆ เราจึงเข้าใจ ถ้าไม่มีครูเราก็จะไม่เข้าใจ ฉะนั้น ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีกรรมต่างๆ เราจึงต้องไหว้ครู เราไหว้ครูก็เพื่อที่จะกตัญญูต่อครู เคารพครู เพิ่มความศรัทธาแด่ครู แล้วก็เพิ่มความกตัญญูต่อครูของเรา ในการไหว้ครูนี้ ก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที เชิดชูคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ แล้วก็เผยแพร่ความดีงามของครูบาอาจารย์ ดำรงสิ่งที่เป็นคุณงามความดี สิ่งที่เป็นมงคลต่างๆของครูบาอาจารย์ของเรา แล้วก็ ช่วยเหลือเผยแผ่เจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ของเรา สิ่งที่ครูบาอาจารย์ของเราตั้งอกตั้งใจ ทำสิ่งการต่างๆมาจนถึงเรา ฉะนั้นเราก็จะต้องมีการตั้งจิตตั้งปณิธานเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ แสดงเจตนารมณ์ของเราต่อครูบาอาจารย์ ก็จะมีการปฏิญาณตนว่าจะเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ จะทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้ จะประพฤติปฏิบัติตนตามคำ สั่งสอนของครูบาอาจารย์ของเรา และเราก็ควรที่จะนำพาบุคคลให้มาศรัทธา ให้มาเชื่อมั่น ให้มาเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ มาปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ ให้หันกลับมาในทางที่ดี ก็เหมือนกับหน้าที่ของพระสงฆ์ในการนำพาบุคคลให้มานับถือพระพุทธเจ้า ศรัทธาพระพุทธเจ้า มาเจริญรอยตามพุทธเจ้าเป็นต้น และอีกอันหนึ่งที่เราเป็นลูกศิษย์ก็คือ ควรที่จะมีการรวบรวมคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ต่างๆ บางทีก็ให้เป็นคัมภีร์ตำราหรือหนังสือ หรือจะเป็นวัตถุมงคลผ้ายันตะกรุดอะไรต่างๆ ให้บุคคลทั่วไป ได้เคารพ ให้มีจิตมีสรณะ เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลัง ให้สิ่งการต่างๆนี้เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของเรา หรือสร้างสิ่งที่เป็นสรณะเป็นนิมิตหมายให้เราเนี่ยผูกพันให้เราเจริญศรัทธากับครูบาอาจารย์ให้มีความผูกพันกับครูบาอาจารย์อย่างเนี้ยเป็นต้น ฉะนั้น เรา
เอกมโหสันติ
ไหว้ครู จึงเป็นเช่นนี้
โอมพมารมามาสยังติโอมพมารมามาสยังติ
เมื่อเราไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะไหว้บวงสรวงองค์เทพต่างๆ
โอมพมารมามาสยังติ
ณ ตอนนี้ก็คือว่า
โอมพมารมามาสยังติ
เราไหว้บวงสรวง
โอมพมารมามาสยังติโอมพมารมามาสยังติโอมพมารมามาสยังติโอ
องค์พระพรหมธาดา
โอมนมัสสิวยะ
จากนั้น ก็ไหว้องค์พ่อศิวะมหาเทพ
ยะ
เป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลง จากนั้นก็ไหว้ บวงสรวงองค์พ่อวิษณุนารายณ์ หลวงพ่อท่านก็เป็นพลังแห่งการดำรงอยู่ รักษาสิ่งต่างๆให้ดำรงอยู่ จากนั้นก็ไหว้บวงสรวงองค์พ่อพิฆเนศเทพเจ้าแห่งปัญญา ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคและสำเร็จเป็นศูนย์รวมแห่งความสัปปายะ ของสิ่งการต่างๆที่จะให้สำเร็จ โดยเฉพาะการประกอบพิธีกรรม จะขาดไม่ได้เลยก็คือองค์พ่อพิฆเนศเพราะว่าเราประกอบพิธีกรรมก็เพื่อที่จะให้สำเร็จนะฮะ จากนั้นทุกๆคน ก็จะหันหน้ามาทาง มหาเทวีทั้งห้ามหาเทวีทั้งห้าก็ประกอบไปด้วย พระแม่อุมา พระแม่ลักษมีพระแม่สุรัสวดีพระแม่ธรณีแล้วก็พระแม่คงคาเราก็จะบวงสรวงพระแม่ทั้งห้าเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเราต้องอาศัยพระแม่ทั้งห้าในการดำเนินชีวิต เราไหว้พระแม่เราก็จะขอปัญญาของ พระแม่ในการมาช่วย ดำเนินชีวิต ชีวิตของเราในปัจจุบันของเรานะให้เราเกิดปัญญาเข้าใจสิ่งการต่างๆอย่างเช่นครอบครัวของเราเราก็ต้องอาศัยคุณธรรมของพระแม่ ก็คือมีปัญญาเข้าใจว่าลูกเราคืออะไรสองเราก็ต้องมีความจริงใจจริงจังเด็ดขาดในการติดตามสอนตรวจสอบ ว่าเข้าใจแค่ไหน สามจาคะผู้ที่เป็นแม่ก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นเสียสละ ตอนนี้ก็เป็นการบวงสรวง พระแม่อุมามหาเทวีพระแม่อุมามหาเทวีนี้ เป็นพลังแห่งการปกครองให้สันติ ไม่ว่าจะเป็น ตนเองครอบครัวสังคมโลกให้เกิดสันติสุขให้เกื้อหนุนคนดีปราบปรามคนชั่วขจัดภัยพาลโดยเฉพาะถ้าเราไหว้พระแม่อุมาเราเจริญรอยตามพระแม่อุมานี้เราจะต้องมีจิตในการจงรักภักดีต่อทุกคนในครอบครัว ต่อสังคมและก็ต่อประเทศชาติและต่อทุกสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะต้องมี เราจะต้องมีจิตสำนึกต่อบุพการีต่อผู้มีพระคุณทุกๆท่านและเราก็ต้องรู้จักในการกตัญญูกตเวทีตอบแทนบุญคุณความดี องค์ถัดไปเราก็จะบวงสรวง พระแม่ลักษมีพระแม่ลักษมีนี้ก็เป็นพลังแห่งความเจริญ ให้สิ่งการต่างๆเกิดผลประสานเชื่อมโยงติดต่อแผ่ขยายให้ธัญพืชธัญญาหารต่างๆงอกเงยงอกงาม แผ่ขยายมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ พระแม่ลักษมีนี้ก็จะเลี้ยงดูชาวโลกให้ความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดความสันติสุข อันนี้ก็คือเป็นพลังแห่งพระแม่ลักษมี โดยเฉพาะ บุคคลต่างๆที่ว่า อยากจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติก็ต้องไหว้พระแม่ลักษมีเพราะว่าพระแม่ลักษมีก็จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เกี่ยวกับ ความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับความเจริญต่างๆลำดับถัดไปก็จะเป็น พระแม่สุรัสวดี ในการบวงสรวงพระแม่สุรัสวดีนี้ ท่านก็เป็นพลังแห่งภูมิปัญญาในการรจนาคัมภีร์บันทึกศาสตร์ต่างๆขุมภูมิความรู้ความเป็นปัญญาแห่งธรรมท่านก็จัดเจนในศิลปศาสตร์ทุกแขนงวิชา พระแม่ สุรัสวดีนี้ก็เป็นครุแห่งการศึกษาฉะนั้น เราอยากมีปัญญา มีความเข้าใจศาสตร์ความรู้ต่างๆเราก็ต้องไหว้ บูชาพระแม่สุรัสวดีพระแม่สุรัสวดีท่านก็จะมีหลักธรรมคำสั่งสอนต่างๆที่จะให้เราเกิดปัญญาเกิดความรู้ในศาสตร์นั้นๆ ต่อไปก็จะเป็นพระแม่คงคา พระแม่คงคาที่เราบวงสรวงเป็นพระแม่แห่งการทำสิ่งการต่างๆให้เจริญงอกงาม ดูแลเลี้ยงดูก่อเกิดให้มีพลังชีวิตเจริญงอกงามขึ้นมา พระแม่คงคา เป็นน้ำเลี้ยงดูชาวโลกในการชำระบาป ต่างๆให้แก่ชาวโลกในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ชาวโลก ฉะนั้นเราไหว้ พระแม่คงคาเราก็ต้องมีการตั้งฐานจิตอย่างนี้ ตั้งฐานจิตอย่างนี้ ถ้าไม่มีพระแม่คงคาความเจริญต่างๆในเมื่อก่อเกิดแล้วความเจริญต่างๆก็ไม่มีเหมือนกับต้นไม้ถ้าขาดน้ำก็จะเหี่ยวเฉาอับเฉา มนุษย์เราก็เช่นเดียวกันคนเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากขาดความเจริญ ชีวิตเราก็เหี่ยวเฉาอับเฉา หน้าตานี่เรียกว่าบอกบุญไม่รับ ลำดับถัดไปองค์ที่ห้าก็คือพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีนี้เป็นพลังแห่งการอุ้มชูเลี้ยงดูให้เราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมา พระแม่ธรณีก็จะอุ้มชูรักถนอมเลี้ยงดูฟูมฟักประคับประคอง โดยเฉพาะ ถ้าหากว่าเราเกิดมาแล้วก็ต้องอาศัยผู้ที่อุ้มชูเลี้ยงดูเรามาถ้าไม่มีใครอุ้มชูเลี้ยงดู ชีวิตนั้น บางทีนี่ไม่รอดแม้ว่าต้นไม้หรืออะไรต่างๆก็ต้องมีการอุ้มชูนี่แหละพระแม่ธรณีอุ้มชู ต่อไปเราก็จะเดินไปนิดหน่อยอีกที่หนึ่งก็ไป ไหว้บวงสรวงองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อราหูแล้วก็องค์พ่อเทพทันใจ ในการไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเป็นพลังหรือว่าหน้าที่ของท่านก็คือว่าเป็นผู้ดูแลโลกทรัพย์สินของโลกในตาในการตรวจตาป้องกันควบคุมดูแลรักษาความสงบความเรียบร้อยความปลอดภัย และองค์พ่อยังมีหน้าที่ก็คือว่าในการจับกุมปราบปรามคนชั่วส่งเสริมคนดีปราบปรามผีชั่วส่งเสริมผีดี แล้วก็องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก็ยังมีหน้าที่รับผิดชอบอันใหญ่หลวง ในการคุ้มครองช่วยเหลือ ให้มนุษย์หรือว่าชาวโลกของเราเกิดความสงบสุข ท่านเนี่ยเป็นตำรวจโลกพิทักษ์สันติราษฎร์คงความยุติธรรมโดยเฉพาะใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็มาขอความช่วยเหลือท่านได้ ลำดับถัดไปก็จะไหว้บวงสรวงองค์พ่อราหู องค์พ่อราหูนี้ท่านเนี่ยได้รับองค์การจากมหาเทพทั้งสาม ก็คือว่าองค์พ่อพรหมองค์พ่อศิวะองค์พ่อวิษณุนารายณ์ท่านประทานพรให้แก่องค์พ่อราหูเป็นผู้ขจัดเคราะห์ภัยคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์เวทพลังลบพลังดำให้แก่มนุษย์และก็ผีและเทวดาทั้งหลาย องค์พ่อราหูนี้ก็ช่วยเหลือบุคคลต่างๆให้มีความปลอดภัยให้มีความเป็นสิริมงคลให้อยู่อย่างสันติสุข ฉะนั้นใครที่มีเคราะห์ภัยหรืออะไรต่างๆควรที่จะไหว้บวงสรวงหรือว่าบูชาองค์พ่อราหูองค์พ่อราหูท่านก็จะขจัดเคราะห์ภัยให้เรา จุดมุ่งหมายในการที่เราไหว้บูชาองค์พ่อราหูก็เพื่อว่า ขอให้ท่านคลายแสงสว่างให้กับชีวิตเรา เพื่อให้ชีวิตเราได้เกิดปัญญา ซึ่งลักษณะขององค์พ่อราหูก็คือว่าท่านจะอมพระอาทิตย์หรือว่าพระจันทร์ครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งท่านก็กำลังคลายพระอาทิตย์และคลายพระจันทร์ นี่แหละเป็นปริศนาธรรมสื่อว่าช่วงหนึ่งหรือว่าห้วงชีวิตหนึ่งของเรา หรือว่าดวงชะตาของเราตก ชะตาราหูก็คือเข้าสู่ความดำความมืดมน มองไม่เห็นเส้นทางมืดแปดด้าน พบปัญหาอุปสรรคต่างๆ มาลุมเล้าเรา หาทางออกไม่เจอขาดสติปัญญา ฉะนั้นเราบูชาองค์พ่อราหูก็เพื่อให้ท่านคลายแสงสว่างให้แก่ชีวิต
โปโปจี
คลายภาวะโอกาสต่างๆให้กับเรา
โปโปจี
เพื่อให้เราได้พบปัญญา
มะเป
พบผู้รู้พบนักปราชญ์
อาตามิโย
พบกัลยาณมิตรให้กับเราในการชี้แนะแนวทางสั่งสอน
มะเป อองมินปาเซ สวยซี
จุงนำพาเราให้ไปอีกฟากฝั่งหนึ่งให้เกิดปัญญาในการแก้ไขขจัดปัญหาต่างๆ
งวยซีแด โอมมหานัท โปตะทอง โปโปจี
พบแสงสว่างแห่งปัญญาในชีวิต
โปโปจี
องค์พ่อราหูท่านก็จะให้ปัญญาเราเนี่ย
มะเป อาตามิโย
ขจัดผ่านพ้นอุปสรรคต่าง
มะเป อองมินปาเซ สวยซี
ๆลำดับถัดไปก็จะเป็น
งวยซีแด โอมมหานัท
องค์พ่อ เทพทันใจ
โปตะทอง
นัตตโปโปยีนะ
โปโปจี โปโปจ
องค์พ่อ
ี
เทพทันใจเราไหว้ท่าน
มะเป อาตามิโย
ก็เพื่อว่าเออ
มะเป
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นพ่อเฒ่าคนหนึ่ง
อองมินปาเซ สวยซี
ที่ว่าสามารถ
งวยซีแด
ให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์สินเงินทองของเราได้ เพราะท่านก่อนหน้านี้ท่านก็บำเพ็ญกุศลอะไรต่างๆเรามาขอเป็นลูกเป็นหลานท่านก็ ขอให้ท่านช่วย ในการให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์สินเงินทองแก่เรา
โอมตีมุรติมหาเทพมหาศักดิ์สิทธิ์สวหะนามาหา โอมตัสสะมะอุ
ลำดับพิธีกรรมนี้
ตีมุรติ
ก็จะเป็นการ
ธรรมะศิวยะ
ขอ ขอทิพยานองค์พ่อตีมูรติมหาเทพก็คือองค์พ่อพรหมองค์พ่อศิวะ
โอม โอมตัสสะมะ
องค์พ่อวิษณุนารายณ์
ตีมุรติ
ประทานทิพยานลงณตะกรุด
ธรรมะศิวยะ
ของ ดวงชะตาแต่ละคนแต่ละคนซึ่งตะกรุดนี้ ปีที่ปีที่ผ่านมานี้ก็ได้ทำตะกรุดของ ตีมูรติมหาเทพฉะนั้นก็มาเพิ่มพลังให้กับตะกรุดของเรา เพื่อให้ชีวิตหรือว่าเจ้าชะตาตะกรุดนี้ มีความปลอดภัยเป็นสิริมงคล เราก็จะขอรับพลังทั้งเจ็ดประการ หนึ่ง พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ สอง พลังแห่งความมงคล สาม พลังแห่งชีวิต สี่ พลังแห่งปัญญา ห้า พลังแห่งความสำเร็จ หก พลังก่อเกิดสร้างสรรค์ เจ็ด พลังมหาจักรวาลมงคล
เชิญองค์พ่อและขอ
ตลอดสัปยะสำเร็จทุกการและการ
อาราธนา อัญเชิญ ทิพยาน
ในเมื่อ
ประทาน ตะกรุดของของลูกหลานทั้งหลาย
เรารับพลัง ทั้งเจ็ดประการนี้
เครือแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล
เราก็ นำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
สุขสันติสุขสันติสันติสุขด้วยเถิด
ก็คือว่าให้เรานำมาในการสร้างบุญสร้างกุศลในการดำเนินชีวิตของเรา เราควรอยู่กับปัจจุบันให้สร้างสรรค์ มีปิติในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างการสร้างงาน สร้างกิจกรรม สร้างความหวัง ให้เรามีปัจจุบันการอยู่อย่างมีคุณค่า อยู่อย่างมีความสุข สันติสุข ฉะนั้นเราเนี่ยจงถนอมปัจจุบันให้คุ้มค่า ทำปัจจุบันให้ดี ปัจจุบันย่อมผ่านไปเป็นอดีต ไม่สามารถเรียกร้องเอาคืนได้ ปัจจุบันจงรักกัน อย่าทำร้ายกัน ให้อภัยไม่ถือสา เราสันติสุขแน่นอน ความสุขอย่าหา เราต้องรู้ว่าเราสุขอะไร ทำอะไรแล้วสุข แล้วค่อยหา ทำความเข้าใจกับความสุข ก็จะมีความสุข แต่ถ้าหากว่าพยายามให้มีความสุข เราก็จะทุกข์ ความสุขอยู่ที่เราสรุปแล้วก็พึงพอใจ ยกตัวอย่าง ถ้าหากว่าเรารวยแล้วไม่มีความสุข และเราจะรวยจริงไหม เราอย่ามาวัดกันว่ารวยกับจน เราต้องมาดูที่ว่าเรามีความสุขหรือว่าไม่มีความสุข จะสุขจะทุกข์ เราขอพระเจ้าประทานให้เราไม่ได้
โอมตัสสะมะอุติ
แต่พระเจ้าจะชี้โอกาสให้เราได้
มะ
แต่เราต้องทำเอง
นารายณ์โอมติมุรติมหาเทพมหาสัตติสวะ
เราจะเรียนรู้ความสุขยังไง เรียนรู้ความสุขก็คือสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุข
โอมตัสสะมะอุติมุรติพระมะศิวยะวิษณุนารายณ์โอมติมุรติมหาเทพมหาสัตติสวะนมหาโอ
ก็ต้องรู้ว่าทำยังไงถึงมีความสุข เราจะได้ทำอีก ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ทำไม่ถูก ถ้าเราจะเรียนรู้ความทุกข์
โอม
เพื่อไม่ให้ทุกข์
ติมุรติพระมะศิวยะวิษณุนารายณ์โอมติมุรติมหาเทพมหาสัตติสวะ
จะต้องทำยังไง เราก็จะต้องรู้ว่าสิ่งนั้นทุกข์ เพราะเหตุใด เราทุกข์เพราะเหตุใด เราก็จะต้องแก้ทุกข์นั้น
โอมตัสสะมาอุติมุรติพระมะศิวยะวิษณุนารายณ์โอมติมุรติมหาเทพมหาสัตติสวะนมหาโอ
และเราก็จะทุกข์น้อยลง ทุกอย่างต้องเรียนรู้ ถึงจะดี ความสุขคืออยู่อย่างเข้าใจก็มีความสุข
โอมตัสสะมาอุติมุรติพระมะศิวยะวิษณุนารายณ์โอมติมุรติมหาเทพมหาสัตติสวะนมหาโอ
แต่ถ้าเราอยู่แล้วสุขแต่ไม่เข้าใจนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะมีความทุกข์ บางคนอยู่สถานที่แห่งความสุข บรรยากาศแห่งความสุนทรี แต่กลับมาทุกข์
โอมตัสสะมาอุติมุรติพระมะศิวยะวิษณุนารายณ์โอมติมุรติมหาเทพมหาสัตติสวะนมหา
ทุกข์ใจ ในเมื่อทุกข์ใจเช่นนี้ มาอยู่บรรยากาศ สิ่งแวดล้อมเช่นนี้แล้ว ยังไม่สามารถกำหนดจิตดึงจิตของตนให้มีความสุขได้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาสถานที่อันมีความสุขอย่างนี้ที่ไหนแล้ว คนเราทุกคนไม่เคยเรียนรู้ความสุข แม้ว่าอยู่สถานที่มีความสุข ยังไงก็ไม่รู้จักความสุข เพราะไม่เคยรู้จักสุข เพราะมัวแต่ไปเรียนรู้แต่ความทุกข์มานะ ลำดับนี้เราก็จะไหว้บวงสรวงเทวดาภาคพื้นดินก็เริ่มต้นที่องค์พ่อพระสยามเทวาธิราชบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์แล้วก็องค์พ่อแปะกงศาลหลักเมืองแล้วก็พระภูมิชัยมงคลเจ้าที่ตายายเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าดอยเจ้าไร่เจ้านาเจ้าธาตุทั้งสี่เจ้าที่ทุกๆท่าน ทำไมเราต้องไหว้บวงสรวงเจ้าที่เจ้าที่มีบุญคุณต่อเราตรงไหน ตรงที่ว่าท่านเจ้าที่เคยอยู่สถานที่มาก่อนทำความสะอาดสถานที่นี้มาก่อนเรา ท่านดูแลตรงนี้มาก่อนเราฉะนั้นเราต้องแสดงความกตัญญูต่อท่านเจ้าที่ ในลำดับนี้เราก็จะไหว้ น้องกุมารต่างๆน้องกุมารนี่มีเยอะเลยอันนี้ก็เป็นตัวแทนของกุมารนะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกคนเจริญธรรม